ปูนซีเมนต์นครหลวง เอ เจ ดี วี ดี Home Theater
พี่คนนี้ทำมืออย่างเงี้ย
เอาละสามกองเชียร์ของเราเนี่ยนะครับตอนนี้มีโชว์พิเศษจะมาโชว์ให้ดูนะครับพร้อมแล้วเอาไปเลย
คนไทยก็ต้องเชียร์คนไทย
เออเออ
คนไทยก็ต้องเชียร์คนไทยทำไมเชียร์ไทยแล้วเราจะเชียร์ใคร
เออเออ มา มาจากไหน
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ เอาไทยแลนด์สู้สู้ไทยแลนด์สู้สู้เอาไทยแลนด์สู้สู้
โอ้โห
โอ้โห สุดยอด
นี่คืออะไรครับ
ไทยแลนด์จะไปบอลโลกไง
นี่เขาคบเพลิงคบเพลิง
อ๋อไทยแลนด์ไปบอลโลก
เป็น เป็นคบเพลิงเป็นคบเพลิงนะคะ
ใช่ เพราะพังสัญลักษณ์โอลิมปิก
อ่า
เอาละ เดี๋ยวฝากอะไรส่งท้ายนิดนึงครับเราจะได้เจอแล้วนะสำหรับนักกีฬาไทยเนี่ยนะฮะที่จะไปลอนดอนเนี่ยนะฮะแข่งกีฬาโอลิมปิกเนี่ยนะครับพี่เป็นตัวแทนเลยครับ
ใช่
เชิญครับ
เฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะนี่
อะไรนะ
เขาบอกว่าวูดดี้จะไปทั่วโลกเอาธงไปโบกให้เต็มสนาม
ให้เต็มสนาม
ใช่
วูดดี้และชื่อเสียงเรียงนาม
วูดดี้ชื่อเสียงเรียงนามหนึ่งในสนามไม่ไม่เคยแพ้ใคร
หนึ่งในสนามเราไม่เคยแพ้ใคร อย่าลืมนะครับศิษย์เก่าเทศบาลบุรพาทุกรุ่นส่งรายชื่อ จัดศิษย์เก่าด่วนเลยเพราะศิษย์เก่าจะไปเชียร์พร้อมผมครับ
เออ
ที่จังหวัดอุบลราชธานีไทยแลนด์
อ๋อ
เอาละฮะขอบคุณทั้งสามคนด้วย
อ่าใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว นะฮะโอเคเรียบร้อยแล้วพี่นะเสร็จ
เรียบร้อย
นี่
แล้วนะ
หยุดไม่ได้ไงเขาเป็นแบบ
เหนื่อยเหนื่อย
หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้
ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณพี่สามารถแสนพวงนะฮะพี่ลอยง้อป่านะพี่น้ำกองเชียร์นะฮะพรุ่งนี้ครับเช้าดูดีห้ามพลาดเลยครับหนุ่มเคลติกเนี่ยนะครับจะมาประกาศยุบวงแล้วนะฮะ
ใช่ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ โอ้เป็นไปได้ยังไงไม่อยากจะเชื่อ
แล้วก็ พรุ่งนี้เนี่ยนะฮะกีฬาที่ฮิตมากตอนนี้คือการปั่นจักรยานเนี่ยครับพรุ่งนี้เนี่ยคุณดุงพาทีครับสารสินนะซีโอนกแอร์นะฮะคุณบุรินทร์ครับจะมาโชว์สดๆในรายการจักรยานนี่นะครับคันละเหยียบล้าน
เออ เออของคุณก็มีคันหนึ่งนะได้ข่าว
โอ้โหผมเนี่ยไม่เท่าเขาเขานี่หนักเลย
มาดู เออเรามาดูกันดีกว่าว่าคันละเหยียบล้านนี่มันจะขนาดไหนนะคะ
ส่งท้ายครับด้วยสามท่านนี้ฮะเดี๋ยววันนี้จะมีโชว์ส่งท้ายเราถูกไหมครับ
ใช่ ถูกนะ
เอาเลยฮะ
โอเคนะ
เอาเร็ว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 
โอเค
พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกัน